สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Red M นะจ๊ะใน map Arizona นะไม่ใช่ map Arizona ดิ เป็นเซิร์ฟของเขานะครับเป็นเมือง Arizona นะผมเพิ่งอพยพเพิ่งลงจากรถไฟมาเลยวันนี้มาดูกันว่าคนที่นี่เขาใจดีกันหรือเปล่ามาดูกัน เริ่มวิ่งแล้วครับ บอกเลยว่าเพิ่งมาวันแรกนะ สวัสดีจ้าสหาย
สวัสดีนะ
ได้ยินเสียงข้าชัดเจนใช่ไหม
ชัดเจนเลย
ข้าเพิ่งลงรถไฟมาเลยนะข้าอยากทำบัตรประชาชนเจ้าพาข้าไปทำได้ไหม
ได้สิได้สิตามมาเลย
ขอบใจนะ
นะ
ข้าชื่อลีโอนาร์โด Bosso น่ะข้าเจ้าเรียกข้า Bosso เฉยๆก็ได้
ชื่อเท่เป็นบ้าเลยนะ
ขอบใจมากนะ เจ้าชื่ออะไรอะสหาย
เราเฟน่ะเรียกเฟก็ได้อะ
เซเหรอ
ใช่
<laughs> ชื่อแบบ ชื่อพร้อมปะทะมากเลย
ข้าเป็นยิปซีชื่ออาจจะฟังแปลกๆหน่อยนะ
โอเป็นชาวยิปซีเหรอ
ใช่ พวกเร่ร่อนน่ะ
อ๋อ โอ้น่าจะเหมือนข้าแหละตอนนี้ข้าก็น่าจะเล่ร่อน
ยินดีต้อนรับนะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้เลยนะ
กูว่าปีมันเป็นปีย้อนยุคแน่เลย แบบนี้นะแล้วผมก็อายุเท่าไหร่วะ อายุไม่รู้ว่า ไม่รู้อ่ะ อ๋อนี่ไง วันที่ลงทะเบียน1865ครับต้องย้อนไปเป็น1834อ่ะ1834 1834อยู่ไหนวะ1834ครับ September ครับ25ครับโอเค แล้วก็ประทับตาไป ลงทะเบียนเรียบร้อย แถวนี้มีโจรเหรอครับ
พวกเจ้าปลูกข้าวโพดกันเลย
ไม่ข้าปลูกแตงกวาน่ะ
โอ้โห
<laughs>
ไหนแตงกวาน่ะ
หนัก
มันเป็นต้นเล็กอยู่อะครับ เดี๋ยวรอใหญ่ก่อน
ต้นเล็ก
เจ้าถามว่ามันมีโจรไหมใช่ไหมมันมีสิระวังตัวด้วยนะ
มันยาวไหมน่ะ
หมายถึงแตงกวาใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ท่านถามซะแบบข้าคิดไป
จะมาทำอะไร
ลาเบลไปทำอะไรนะ
ไกลเลย
มันใหญ่ไหมน่ะ
โอ้แน่นอน
<laughs> ดูท่านดูต้นนั้นน่ะใหญ่ประมาณนั้นนะท่าน
โอ้
อ๋อมันมีน้ำเยอะไหมน่ะ
แต่ถ้าลาเบลไปทำอะไรนะ ฮะ
แตงกวาดองใช่ไหม
<laughs> มันคือข้าวโพดเอ้ยมันคือแตงกวา
เจ้า
โคตรอบเนยนะ
สีเหลืองครับมันคือแตงกวาสีเหลืองมันมีขนด้วยครับ
แตงกวาสีเหลือง
ฮะ
โอ
อันนี้คุยเรื่องแตงก้วากันอยู่ใช่ไหม
ใช่ แล้วเวลาเคี้ยวเนี่ยมันมีน้ำสีขาวไหมอะ
เออ
อันนี้น่าจะไปไกลแล้วอันนี้น่าจะต้องห้ามนะ
เอออันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่น่าใช่นะท่านเบล
เอ้ย
เขาบอกว่าแตงกวาสีเหลืองนี่ไงเจ้าเคี้ยวข้าวโพดอยู่มัน เจ้าลองเคี้ยวเคี้ยวแล้วเรา
แล้วแตง
ลองคายน้ำมันออกมาตอนเคี้ยวน่ะ
มันน่าจะขาวอมเหลือง
ข้าวโพดไม่สุกอะ เนี่ยมันเก็บได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวข้าช่วย
ข้าช่วยเก็บนะเอาไหมน่ะ
เออท่านเจ้าหน้าที่ช่วยข้าเก็บนะอย่าขโมยนะท่าน
เอา เอาท่านเจ้าหน้าที่ทำไมต้องใช้เสียงกับเจ้าหน้าที่
อุ้ยโอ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 ้ยท่าน
ทีโทษทีโทษทีโทษทีเสียงดังนะด้วยเสียงดัง
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นโทษโทษโทษ
ประชาชนแล้ว
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหร้องทีหูแทบแตก
ข้าไม่ได้ตั้งใจอะ
ท่าน
เอาเก็บแล้ว
ข้าฟ้องหมิ่นประมาทได้นะข้าฟ้องข้อหา
เอา
โอเคนะไปกันเถอะไปกันเถอะ
ทำร้ายร่างกายได้นะ
เอาโทษทีนะมือลั่น
ไปดีกว่านะได้ข้าวโพดแล้วนะเอาไปต้มกินนะถ้าเราเบ
เออเมื่อกี้มัน
ท่าน
มีคนเรียกข้าน่ะ
ลไปกันละ เออมี
ข้าขอตัวก่อนนะ
ใช่ไม่ใช่
ข้าหนาวนะข้าหนาว
อย่านะอย่า
เอือเอือ
เอาไปน่ะข้าวโพดน่ะที่ตามหา
เดี๋ยว
ที่ท่านเก็บนั้นของข้า
สลักอะไรนะ สลักอะไรนะคนนี้
เอาเก็บผิดคนด้วย
เอาหกเขาหกเขาหก
สลักอะไรนะสลักอะไรนะสลักอะไร
246 เอาไปม้าไปเดี๋ยวข้าเอาให้
อ้าวเก็บได้ด้วยหรือ
เอ้ยนี่
ไป
เดี๋ยว
ให้ไปแล้ว
เปิด
ได้
9 อัน
ม้านุ่น
เอ้ยท่านตำรวจ
ไปสองเลย
ท่านรอแมน ท่านเอาข้าวโพดคืนข้ายัง
มันข้าวโพดใครกันแน่เนี่ย
ข้าวโพดข้า10 ต้นน่ะท่านมาคืนเลย10 ต้นนะเนี่ย
ไปกันเถอะทุกคน
มันหลอกผมอาจจะไปอาบน้ำริมทางนะ
เดี๋ยว
เราไปด้วยกันเลยเนี่ยข้าจะไปอาบด้วย
โอเค
ตำรวจทำร้ายประชาชนครับกลั่นแกล้งประชาชนครับ
นี่แหละ อีกใครเห็นด้วย
ใครได้ยินน่ะใครพูดอะไรน่ะไม่รู้
ดูดิดูดิโอ้โหเขาข้างพวกเดียวกันเองอีกนึกว่าชีวิตจริง
โอเคดีกว่าอย่างโง่
ก็ให้คืนคนนั้นไปแล้วนะก็เขาบอกข้าวโพดเขานะก็ให้ไปเลยอันนี้
ท่านแอสลาสเขาคือเขาคืนแตงกวาท่านยัง
โกหกหรือเปล่า ให้ ความเท็จหรือเปล่า ให้อันนี้ให้ความเท็จหรือเปล่านะเขาจับได้นะหมิ่นประมาทด้วยนะบอกเจ้าหน้าที่ทำร้ายอะไรนะ
โอ้ยเมื่อกี้ท่านล็อกคอข้าอยู่เลยอะ
เอ้าข้าตั้งใจหรือเปล่านะขนาดเจ้ายังล็อกคอข้าเลยนะดีหรือเปล่าที่ข้าไม่ทำร้ายเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไม่เมื่อกี้ข้าหนาวข้าหนาวข้าหนาวท่านที่ไม่
อ๋อข้า
อ๋อ
ได้ยินเหรอ
ก็หนาวเหมือนกันน่ะ
ไม่มีอะไรนะ
คอเจ้ามัน
ข้า
ไม่ใช่
อุ่นน่ะ
แค่ตำรวจมา
อันนั้นข้าเล่น ไปแล้วไงท่านจะมาเล่นเหมือนข้าไม่ได้มันซ้ำไง
พูดคุยกับประชาชนน่ะ อืม
นะ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย คนไหนนะคนไหน
เฮ้ยผมว่าโอ้ไม่น่าไว้วางใจว่ะโจรชัดๆไอ้พวกเนี้ย เป็นไงเป็นกันครับทุกคน แต่ที่แน่ๆผมเก็บข้าวโพดก่อน เก็บข้าวโพดแล้วเก็บใส่ม้าครับคือ เก็บข้าวโพดก่อนครับแล้วก็ ยังไงต่อวะ เก็บก่อนเก็บก่อนผมว่ามันรอขโมยข้าวโพดผมแน่เลยไอ้สองคนนะ เมื่อกี้มันแบบมันหลอกให้ผมสนใจเสื้อมันไง ผู้ชายสองคนเมื่อกี้
ข้าวโพดใครนะเก็บได้แล้วนะ
เออของข้าเองถ้าท่านหิวท่านเอาไปกินฝักหนึ่งก็ได้นะ
ข้างบนนะข้างบนนะข้างบนนะ ข้างบนนะข้าวโพดใครน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับถ้าเชิญเลยครับท่านหิวท่านเอาไปเลยครับ
ถ้าท่านอยากใส่เสื้อของข้าท่านไปหยิบข้าวโพดมาให้ข้าหน่อยสิ
ใช่ไปอยู่ข้าวโพดข้างบนมา
ใช่ท่าน
เอาข้าวโพดข้าไหม
เอาเลยท่าน ไม่เอาอ่ะข้าอยากได้อันนู้นนะอันนู้นมันสวยนะ
ไม่เอาตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นมันสุกงอมนะตรงนู้นสุกงอม
ใช่นะพร้อมกินน่ะท่านหิวหยิบมาเลยนะ
เลอ โอเคถ้า <laughs> กูไป เดี๋ยวเนียนเนียนปะของใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยของใครวะเนี่ยของใครวะเนี่ย ต้นไหนดีนะ ต้นไหนดีนะ ต้นไหนดีนะไปแล้วครับไปแล้วครับทุกคนไปแล้ว กูเนียนเนียน อย่างเนียนอย่างเนียน เปล่า
เนี่ยข้าทำนายไปแล้ว
ท่านก็พูดตรงเกินนะ
มาดิมาดิข้าเก็บมาแล้ว
ไปเก็บมาหรือยัง
ไปเอาอีกอะเอาอีกอะ
เก็บมาแล้วเก็บอย่าพูดเสียงดังดิ
อีกอะถ้า
ปัญหา
ไม่เก็บ
อยากกินอีกอะ
ที่เกิดขึ้นอาจ
ข้าวโพดน่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เกิดจาก
คาปิบาร่ามาอุ้มใครหรือเปล่านะฮะ
แล้วเปล่านะ
เปล่านะข้าสอนเขาเก็บข้าวโพดนะเขาเก็บ
ข้ารู้
ใช่
แล้วข้าวโพดไม่หายน่ะเห็นไหม
นะ เส้นเลือดที่คอเจ้าน่าจะไม่อยู่ครบอะ
พ่อหนุ่ม
ไม่เขาเก็บข้าวโพดไม่เป็นอ่ะใช่เขาเก็บไม่คือเจ้าเก็บหนึ่งต้นน่ะมันจะเต็มตัวนะเจ้าต้องเก็บใส่ม้านะ
เขาพูดอะไรกับเจ้าแปลกๆไหม
ท่านพูดไป
ไม่มันจะเก็บไม่ได้
อ๋ออย่างนี้นี่เองข้าก็เก็บตั้งนาน
ใช่น่ะท่าน
เป็นโอ้โหน่ะข้าเป็น
ต้องเก็บใส่ม้า
เห็นไหม
คนดีชัดๆน่ะ
พูดไปเลยว่ารู้อยู่แล้วนะ
เออข
ก็เขาอยากใส่
ถ้า
อบใจ
เสื้อใหม่
ทำความดีเนี่ยท่านถ้าทำความดีน่ะ
ท่านชายมากเออเขา ทำดีครับเขาทำดีครับเขาเป็นคนดีครับ
นี่ไง
ใช่เห็นไหมเห็นไหมเขา
โอเคนะ
เห็นไหมล่ะ
พูดน่ะ
เออฟังนะ
ยืนยันด้วยตัวเอง
คนดีอะไรจับประชาชนคนใหม่ๆไปกระทืบตลอด
ไม่
ระวังตัวไว้
ฮะ
ข้ามีเรื่องจะบอกไม่ข้ามีเรื่องจะบอกนะ
ด้วยนะข้าพูดแค่นี้นะ
เก็บก่อนไอ้เหี้ยจะกระทืบ
ใช่
สมบัติตรง
ผม
ให้เขาถอดเสื้อเก่าแล้วไปซื้อเสื้อใหม่ซะ
ลาบหมูตรงไหนลาบตัดตรง
เออก็นะก็ฟังไว้นะข้าพูดอะไรไประวังตัวด้วยนะมีอะไรก็บอกแหละ
โอ้
เสียชื่อหมดเลยในความดีที่สร้างมา
ท่านชายไปเจอกันใหม่นะ
ได้เลย
ปืนสวยดีแหละ
นี่ของใครเนี่ย ต้นใครเนี่ยต้นนี้เก็บได้เนี่ย
อะไรนะ เอ้าเหลือนี่อีกต้นอ่ะแอลัส
ลองมาเก็บนะ
ว่าแต่ท่านชื่ออะไรอ่ะ ว่าแต่
ข้าชื่อคาร์กมอนโลบุรุษที่ใจดีที่สุด
ใจดีที่สุดโอ้จริงด้วยข้าว่าท่านใจดีนะ ถ้าท่านให้เสื้อข้าสักตัวหนึ่ง
เสื้อหรือ
ใช่เสื้อแบบท่านไม่ใช้แล้วก็ได้อะเสื้อมือสองก็ได้ข้าไม่ถือ
มันให้กันไม่ได้มันอยู่ในตู้เสื้อผ้าที่ร้านเสื้อผ้า
โอ้แย่จัง
เอางี้แล้วกันเอาไปน่ะ500 เหรียญไปแบ่งกันนะ
โอ้โห ท่านให้จริงเหรอ โอ้โหขอบคุณมากนะครับท่านคาร์กบาโลน บุรุษที่ใจดีอะไรนะ
มอโล มอโล
ท่านคาร์กมอโลท่านใจดีมากสมชื่อ
ข้าให้เลย
ขอบใจมากนะไว้เจอกันใหม่คราวหน้าข้าชื่อ Bosso นะไว้คราวหน้าเรามาเจอกันเดี๋ยวข้าจะตอบแทนอย่างงดงามเลยถ้าข้าจะตอบแทนอะไรได้เรียกใช้ข้าได้ตลอดนะอ้าว
ท่านขึ้นได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอองั้นเดี๋ยวฮะ เอ้าถ้าไม่เอากวางไปขายเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวข้าลากไป
เอ้ยท่านเอาไปก็ได้เดี๋ยวข้าขี่ม้าตามมันจะช้าหรือเปล่า
ไม่ช้าหรอกในท่านลองขึ้นนะน่าจะได้
ไปสหาย โอ้เจ้าที่จิตใจดีเหลือเกิน ไปนะคาบิบาร่า และนี่คือมิตรภาพ <laughs> โอ้โหผู้ชายโอบเอวเจ้ายังลากมาอยู่ใช่ไหม
ไม่แล้วมันหลุดไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอา
<laughs> ข้าก็ว่าทำไมมันไม่เห็น
ไม่ซะ
โอ้ ข้าเจอผู้ท่านอีกแล้ว
สวัสดี
ข้าเจอผู้ท่านอีกแล้วท่านคาราวานคาบิบาร่า
โอ้ถูกต้องเลยนะ
เออข้าจำเก่งไหม
เก่งเลยเก่งเลย
แต่
โอ้
เยี่ยม
เทพเจ้าวามินโอ้โห
ดี
ฮะใครอะ
ไหน
นี่น่ะ
นี่บอกว่าซื้อว่ามิ้นมาน่ะ
ใช่น่ะดูดิ
คือข้าหรือเปล่า
โอ้โห
เทพเจ้าวามินน่ะเออ
ข้ารู้เท่าไม่ถึงการอ่ะ
โอ้ ดีพอดี
ท่าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปืนแรงมากเลยอ่ะโจรต้องร้องขอชีวิตน่ะ
ปืนแรงอะไรโธ่ข้า
ใช่น่ะ
ร้องเพราะว่ามันไม่ตายสักทีมันเจ็บใช่ไหม
ยิง 3-3นัด 4นัด
ไม่เป็นไร
ใช่น่ะ
ไปนะ
มันน่าจะจักกะจี้นะ
เป็นปืนที่เน้นทรมานอ่ะเป็นปืนเน้นทรมาน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ข้าเพิ่งมาเมื่อกี้
เออท่าน
ถ้าเป็นคนจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตมากเลยนะเนี่ย
อุ้ย อย่างน้อย มีคอนแทคไว้ก็ไม่เสียหายนะพวก
เอาง่ายๆนะอยากเจอพวกข้า
แล้วตาโลแกนอ่ะ หรือไหม
ต่อเมื่อที่ โลก จับพวกเรามาเจอกันนะแค่นั้นแหละเขาพูดไม่พูดอะไรไม่รู้
อ่ะท่าน ทำไมข้างงวะ
เออ ข้าก็งงเหมือนกันน่ะ
ท่านพูดงงหรือว่าข้าไม่เข้าใจ
ข้าพูดงงน่ะข้าขอโทษ
ถ้าอยากเจอพวกข้าก็ถามมาคนในเมืองได้เลย
ใช่
หรือถามหมอชาลอตก็ได้นะถ้าอยากเจอพวกข้า
บอกเข้าไปอะแก๊งคาปิบาร่าอันน่าเกรงขามน่ะ
เอ้าไม่ใช่อันใจดีเหรอ
เกรงขามน่ะ
เก่งขามก่อนเก่งขามก่อน
เอาเหรอเปลี่ยนแล้วเหรอเ
ใช่ใช่
ได้เก่งขามไปก่อนเก่งขาม
ปลี่ยนไวจัง
ใช่ใช่หน้าเกรงขาม
ไปก่อนนะตอนนี้
เออท่านหมอแครอท
พวกเรา
ชาลอต
หาหลอด
<laughs> ขอโทษ
โอ้โฮ
เออ พวกเขาสองคนนี้นิสัยเป็นยังไงบ้างครับ
ดีจ้ะ น่ารักมากเลย
โหดเหี้ยมอำมหิต
เหรอ
ไอ้ยหมอ
น่ารักเหมือนชื่อแก๊งหรือเปล่า
ใช่เลย
ไม่ใช่หมอต้องบอก
โอ้
ไม่ใช่มัน
ผู้น่าเกรงขามไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เขาบอกข้า
ที่ไง ที่ไรข้าวโพดอะ ที่ไรข้าวโพด
ต้องบอกว่า
อะ
ที่ไรข้าวโพดที่ไรข้าวโพด
โหดเหี้ยมอำมหิตใช่
ใช่ พวกเราดุขนาดไหนบอกมาเลย
ก็
หมอพูดไม่ดี
เออ
โอ้โห
ข้าจะเผาหมอทั้งเป็นเลยนะ
นี่ใหญ่ไปไง
ทำไมข้ายังไม่
วัว
เหี้ยม
รู้สึกว่าน่าเกรงขามเลยวะ
จริง ข้าว่าเขาก็โหดเหี้ยมอยู่นะเขาจะเผาหมอ
อยากเผาหมอจริงๆเหรอ
ทำไมหมอเขาไม่กลัวเลยอะท่าน
อยากเผาหมอจริงๆเหรอ
ไม่
โอ้ย
หน้าตาเขาไม่กลัวเลยหมอ
จะเผาหมอจริงๆเหรอ
ถ้าพูดเล่นนะหมอ
ทำไม่ลง
เห็นไหมเขาใจดีข้าบอกแล้ว
จะเผหมอจริงๆ
ข้ารับรู้ได้อะสองคนนี้ลึกๆแล้วเขาใจดีอะ
ฉันรู้แล้วไปจับใครอะฉันรู้แล้วไปจับใคร
จับใครดิ
ใส่ชื่อเพื่อนท่านไปน่ะถ้าท่านรู้ชื่อจากชื่อเขานะ
ข้างบนขวาน่าจะเป็นชื่อ ข้างบนซ้ายน่าจะเป็นชื่อเจ้า แต่ล่างซ้ายน่ะจะต้องใส่เป็นชื่อพวกเจ้า เอ้ยชื่อคนที่จะส่งไป
เฮ้ยหมอหมอ
หมอ
หมอจะ
หมอ หมอใจเย็นเฮ้ย เฮ้ย คุณหมอใจเย็น เฮ้ยเพื่อนข้าตาย ทำใจดีไว้ทำใจดีไว้
ยังไม่ตายแค่สลบนะหมอ
ทำใจดีๆทำใจดีๆ หมอช่วยดิ หมอทำแผลดิ
หมอเป็นหมอหมอยัง
หมอจะวิ่งหนีทำไมอะหมอ
หลบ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 
ไป
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอีกเคสนึงน่ะ
เพื่อนกู
นั้นเก็บเงินที่
เดี๋ยวข้ามาจ่ายให้ได้ท่านได้
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวข้าไปอีกเคสนึงก่อน
ไอหมอ มึงอะไรวะเนี่ย
ท่านผมทองอะท่านนั่นแหละ
ไม่เลยข้าใช่ปะ
เออ
ข้าชื่อลีโอนาร์โด Bosso แหละเรียกข้า Bosso ก็พอนะถ้า
อ๋อ Bosso นะ เพื่อนเพื่อนท่านไม่รอดแล้วล่ะ
เนี่ยข้าว่าละ
แกไม่รอดแน่
ท่านได้เวลาหาเพื่อนใหม่แล้วล่ะ
ไม่เป็นไร หมอฉันเชื่อว่าหมอ ที่วาเลนไทน์เก่ง ดูจากปืนเขาแล้วล้อซองปืนเขาเนี่ยสีขาวทองเนี่ยน่าจะเก่งแล้วก็ใส่ถุงมือดำด้วยน่าจะสุขาระสลบายทุยสุขารัสมะอนามัยดีไอ้ กลับมาแล้วเพื่อนฉัน
หมอเย็บกระเพาะเยี่ยวให้แล้วนะเยี่ยวก็ขัดหน่อยแล้วกันนะ
เมื่อกี้เขาล็อกคอนะครับ หมอ
เอาเหรอ
ไม่จังหวะชักกระตุกนะชักกระตุกนะ
เอ้ยแหวนหมอหายเอ้ยขออีกทีนึงอะอยู่ข้างในลืม
หมอใส่ถุงมือ
เอาเหรอโทษที
ขอยกมา
เดี๋ยว
เป็นอันดับแรก
เดี๋ยวข้าหิวเพื่อน ข้าหิวข้าวหิวน้ำตอนนี้
ไหนจะ
ท่าน
ทำอะไร
ท่านคาบิบาร่าข้าขอข้าวสักจานได้ไหมขอน้ำสักขวดได้ไหม
ใครขอน้ำ
สวยละข้าวหมดตัวเหมือนกัน
ข้าก็ไม่มีข้าวกิน
ข้าเองนะถ้าขอเดี๋ยวนะเมื่อกี้ข้าเอาเงินไปซื้อม้าหมดแล้วอะเมื่อกี้1,500ไม่เหลืออะไรเลยท่าน
ข้าให้นี่ท่านไปนะ
ก็เมื่อกี้ข้าขายข้าวโพดไป1,000แล้วข้าเอาที่ท่านสมทบทุนไป500ข้าซื้อม้าที่มันแบกข้าวโพดได้เยอะๆอะ
สลักเท่าไหร่ท่าน
80อะใช่ปะ ม้าไอตัวที่มันแบกได้80อะ
ไม่ใช่ม้า
ไม่ใช่สลักกระเป๋าเจ้าน่ะ
กระเป๋า
อ๋อเดี๋ยว
ใช่ไหม
219
อ๋อ2 2
1 9
เดี๋ยวข้าเหมือนมันนะเดี๋ยวข้ามานะ
219ครับขอบคุณมาก
แล้วมันมาทำไงต่อ
โอ้ยรอดตาย
มัน
อ๋อนี่แล้วลองคุยกับไอ้ คนนี้ดูนะผมลากไป
เออเขาเรียกว่าทรงเมทัลนะครับ
โอ้เมทัลแปลว่าอะไรข้าไม่เคยได้ยิน
ข้าไม่เคยได้ยินเลยนะ
เออมันจะมาในอีกไม่ช้าเนี่ยไม่กี่ร้อยปีครับ
ทำไมเจ้าถึงรู้ได้ล่ะ
โอ้
เออข้าฝันนะข้าฝันว่าเออตัดทรงนี้มันมีคนมาบอกอะว่าเอาทรงเมทัลไหมแล้วข้าไปร้านตัดผมนะเขาบอกว่าทรงเมทัลไหมแต่คนยังไม่ค่อยนิยมนะแต่มันจะนิยมในอนาคตอะข้าก็เลยเออลองก็ลองว่ะท่านไม่สังเกตแล้วว่าคนอื่นไม่ค่อยไว้เลย
โอ้เขาเรียกหลักไซหรือเปล่า
เมทัลเมทัล
ชื่ออะไรนะท่าน
ข้าเหรอข้าลากไซเหรอ
ใช่ลากไซแหละ
เออลีโอนาร์โด Bosso อะเรียก Bosso พอครับ
อ๋อที่เราเจอกันเมื่อกี้ที่ไปทำบัตรใช่ไหม
อ๋อนี่ท่านท่านเซ
เป
ฮะ
เซ
เซใช่ไหม
อยากรู้จักเจ้าแล้วอะเจ้าแซวอะ
ท่านก็เพิ่งอพยพมาเลยเราน่าจะตั๋วรถไฟตั๋วเดียวกันนะเนี่ย
เลออ๋อข้าก็ว่าคุ้นหน้าอยู่นะเหมือนเห็นบนรถไฟข้าเกือบเรียกแล้วข้านึกว่าบ่อย
เอางี้ดีกว่าข้าว่าหนุบหนับกันซะหน่อยใครชนะค่าย300 เหรียญ
เฮ้ย
ข้าชอบดูนะ
กงอยู่ข้างหลัง
ด้านหลังเลยนะตรง
เอาไหมเอาไหมเอาไหมสหาย
ก่อนที่รีบจะมาน่ะ
ค่าหมอแพงไหมท่าน
พวกลอแมนนะ
ค่าหมอ
ได้
เอาละหลังจากเสียงลั่นปืนก็ตัดเลย
เอาจริงแล้ววะ
ยืนขึ้นฟ้าพร้อมนะ
มามาเพื่อนมาดีมาดีมาดีมามา
สู้เขาไอ้ผมหลักใจ
หมัดหนักนี่ชะมัดดี
โอ้ยสู้เขา
มาดิ
หลักใจ
มาดิมาดิ
พูด work ดีนะเอออย่างนั้นแหละ
โอ้ย
สุดยอด ให้ตายเถอะเธอแกดีเป็นบ้าเลยนะ สวยดี เอ้ยลีโอนาร์โดแกสวนต้องถือว่าเออ
โอ้ยไปนะ
อย่างนั้นแหละ
ตบมือเชียร์เอาเลยนะ
ทำไมถึงต่อยกันเองนะ
เงินรางวัล
เท่าไหร่
มาครับ
300
สู้เขาเพื่อนกัน
หยุดต่อยทั้งคู่น่ะ
ดีอย่างนั้น
เอ้ยได้ยินหรือเปล่า
ฉันบอกฉันให้500เลิกหยุดต่อยทั้งคู่น่ะ
เอ้ยแกหยิบปืนยิงคนมั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้นะ
ยิงพื้นไม่เห็นได้ไงตาบอดเหรอ
โดนขาก็ไม่เห็นเลือดออกอะ
เออโทษโทษใครข้าโดนยิงขา
เห็นไหมล่ะ
แกจะยุ่งทำไมวะ
ไหวหรือเปล่านะ
ท่านเลือดไหลนะท่าน ท่านรักษาก่อนไหม
ถ้าจะให้ข้าต่อยต่อเหรอ
นั่งพักก่อนอ่ะ
สายฉันออกมา
ใช่ไหม
ออกมาน่ะแกออกมา ออกมาน่ะ
เดี๋ยว
ออกมาจากกรงโง่ๆนี่น่ะ ไม่ใช่เอาไว้ขังคนน่ะ ไว้ขังพวกวัวพวกควายนะตรงนี้น่ะ เก็บเลขสลักอะไร
อะไรนะครับ
เลขสลักอะไร
219ครับผม
ไหวหรือเปล่าเลโอนาร์โด
ไหว
นั่งพักก่อนนะ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้มันถักๆอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
โอ้
คราวหลังอย่าไปทำตัวโง่น่ะ อย่าไปสู้เพื่อเงินน่ะ
เอาแล้วข้ามไม่ได้บ้างหรือ
จะไปถ่ายฉันหรือ
โอเคท่าน
ท่านอยากเข้ากลุ่มพวกเราวะล่ะ
ฮะ เมื่อกี้ท่านให้อะไรมา big bucket อะไรอะ
ผ้ามันแผลแล้วใช้ก่อน
ใช้ไปก่อนนะ
อย่าทำอะไรโง่ๆน่ะอย่าไปสู้เพื่อเงินน่ะ เราหาเงินได้สบายสบายอยู่แล้วนะ
อย่างเช่นอะไรอะท่าน
เดี๋ยวฉันพาไปทำงานน่ะงานสบาย
ได้เลย ท่านยืนอยู่ตรงนี้ไงยืนกับเพื่อนท่านไปก่อน
แล้วพวกท่านใส่หน้ากากทำไมอะฮะอะไรนะสาย
ข้าพาเจ้าไปอาบน้ำไหม
ท่านพาเพื่อนท่านไปอาบน้ำก่อนไป
แล้วก็ลีโอนาร์โด NALLE เดี๋ยวหลบเพื่อน เข้ามา เดือดมาก คอนเทนต์เยอะมากกู โอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เดี๋ยว part หน้าเรามาอาบน้ำกันต่อ10 เหรียญนี่เหรอ
ใช่แล้ว แล้วมันมีให้กดอีก15 เหรียญข้าว่าท่าน
ไม่เอา
เลยเนาะ
โอ้ยสบาย ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับ